سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมและรับฟังรายการ YATEEM TV ทีวีศรัทธาชนพี่น้องครับต้องชุกรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้ผมและก็พี่น้องได้กลับมาพูดคุยและก็สนทนาวิชาภาษาอาหรับกันนะครับมั่วบ้างอะไรบ้างก็อินชาอัลลอฮ์เราก็จะ ช่วยๆกันนะครับฝึกฝึกเรียนวิชาภาษาอาหรับต้องเรียนกับพี่น้องตรงนี้นะครับว่าวิชาภาษาอาหรับเนี่ยเป็นวิชาที่สำคัญนะครับถ้าหากว่าพี่น้องให้ความสำคัญแต่ถ้าพี่น้องไม่ให้ความสำคัญมันก็จะไม่มีค่าอะไรเลยนะครับดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะเรียนทุกครั้งขอพี่น้องเตรียมและก็หยิบหนังสือออกมานะครับสำหรับพี่น้องที่มีหนังสือแต่พี่น้องที่ไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่าไม่มีหนังสือพี่น้องก็จดนำ list ของพี่น้องที่เคยจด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 อันไว้เนี่ยนะครับเอาออกมากางที่หน้าหน้าหน้าตักของพี่น้องนะครับแล้วก็ทบทวนบทเรียน อ่านหลายๆรอบนะครับอ่านฮัสนุนฮาละตุลอิจติมาอียะตุลลาซะมะฮติอานะลัสตุมุตะซะวิจะอัลมุอะฮัลุลอิลมีมะอิบะกลอริอสญะมีลไอตะคัสซุสพยายามอ่านแบบนี้ พี่น้องครับพยายามอ่านไม่จำเป็นต้องอ่านแบบผมนะครับผมเองก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคนที่อ่านดีเด่อะไรนักหนานะครับแต่อยากบอกกับพี่น้องว่าจุดประสงค์เนี่ยพยายามให้พี่น้องอ่านเพื่อที่ลิ้นของพี่น้องเนี่ยจะได้ชิน ชินกับการอ่านวิชาภาษาอาหรับชินกับการอ่านภาษาอาหรับนะครับพอพี่น้องชินเนี่ยผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยบางครั้งพี่น้องบางคนเนี่ยพี่น้องรู้ไหมครับว่าไม่ต้องท่องจำเลย ไม่ต้องไปนั่งท่องทีละคำสองคำทีละสองคำสี่คำไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นบางคนเนี่ยอาศัยอ่านบทความอ่านอยู่บ่อยๆบ่อยๆเนี่ย มันทำให้จำไปเอง นะครับและศัพท์ที่อย่างที่ผมเรียนกับพี่น้องว่าพยายามจดไว้ข้างๆหนังสือเนี่ยแหละแล้วก็ทำอะไรก็พยายามอยู่กับบ้านอยู่กับลูกอยู่ในครัวก็หยิบยกเอามาพูดมาจับนู่นก็เป็นศัพท์จับนี่ก็เป็นศัพท์จับไอ้นู่นก็เป็นศัพท์จับไอ้นี่ก็เป็นภาษาอาหรับทำแบบนี้พี่น้องครับเป็นประจำอินชาอัลลอฮ์ครับผมคิดว่าพี่น้องน่าจะได้อะไรหลายๆอย่างจากวิชาภาษาอาหรับ พี่น้องครับจากเมื่อคราวที่แล้วหรือว่าเมื่อครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับถึงบทเรียนที่หกนะครับ การสนทนาระหว่างซามีกับซารอห์ซึ่งซารอห์เนี่ยตอนนี้มาสัมภาษณ์งานเรียบร้อยแล้วนะครับก็สัมภาษณ์เสร็จเกือบจะหมดแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณสัก สองสาม หัวข้อ สองสาม เขาเรียก สองสาม บทสนทนาระหว่างซามีกับซารอห์ เราจะมาทวนศัพท์ กันนิดหนึ่งนะครับศัพท์ที่ผมให้พี่น้องไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับก็มีคำว่ากะบีรอ กะบีรอ ซอกีรอกะบีรอแปลว่าอะไรครับ กะบีรอแปลว่าใหญ่นะครับถ้ามีตามารบูตอแสดงว่าสิ่งที่ใหญ่ๆดังนั้นเนี่ยแสดงถึงเพศหญิงนะครับก็คือสิ่งของที่เป็นสิ่งใหญ่ๆก็คือเพศหญิงแต่ถ้าหากว่าสิ่งของที่เป็นเพศชายที่ใหญ่ๆก็คำว่ากะบีรุน คำว่ากะบีรุนแต่ถ้ากะบีรอตุนก็คือสิ่งของตัวนั้นต้องเป็นเพศหญิงและก็ใหญ่ด้วยซอกีรอก็เหมือนกันนะครับถ้าสิ่งของชิ้นนั้นเนี่ยเป็นสิ่งของชิ้นเล็กๆนะครับและเป็นเพศชายเราก็ใช้คำว่าซอกีรุนแต่ถ้าหากว่าเป็นสิ่งของที่เป็นเล็กๆที่เป็นเพศหญิงก็คือซอกีรอตุน เห็นไหมครับคำว่ากะบีรุนก็กะบีรอตุนว่าซอกีรอตุนเนี่ยพี่น้องได้ละนะครับพี่น้องอยู่ในบ้านแม่บ้านที่อยู่ในครัวนะครับเจอสิ่งของเจออะไรก็เอาสามารถเอาศัพท์พวกนี้เอาไป adapt แล้วก็ค่อยๆพูดนะครับพูดกับลูกกับหลานพูดกับใครก็ได้พูดให้มันเขาว่าบ้าไปเลยพี่น้องครับนะครับแต่วันนี้เนี่ยคนที่เขาว่าเราบ้าเนี่ยนะครับแต่วันหนึ่งถ้าเขาเห็นเราพูดกับคนอาหรับแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่ดีและเป็นคนที่เก่งนะครับดังนั้นเนี่ยพี่น้องจงอย่าอายนะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องเคอะเขินในการที่จะหาเรียนรู้การเรียนรู้ไม่ใช่สิ่งที่น่าอายนะครับคนที่อายคือคนที่ไม่รู้ใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยพี่น้องพยายามที่จะเรียนรู้วิชาภาษาอาหรับ นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เราได้ศัพท์ให้มากที่สุดนะครับแกรมมาไม่ต้องไปสนใจนะครับผมผมพยายามจะบอกกับพี่น้องนะครับว่าแกรมมาเนี่ยวันนี้เรายังไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายขอให้ จำศัพท์ได้แล้วก็เอามาพูดได้ผิดผิดถูกถูกไม่เป็นไรนะครับครั้งต่อต่อไปเนี่ยวันนี้เราผิดนะครับครั้งต่อไปเรามีคนมาสอนมาเตือนเราบอกต้องทำแบบนี้พูดแบบนี้เราก็จำได้พอเราจำได้เราก็มันคงไม่ผิดไปตลอดนะอินชาอัลลอฮ์นะครับเราคงจะถูกตุรีดุ ตุรีดุแปลว่าต้องการตุรีดุมาซาตุรีด มาซาตุรีด คือ มาซาตุรีดแปลว่าท่านต้องการอะไร นะครับมาซาตุรีดคำว่าตุรีดเนี่ยนะครับ อารอดายูรีดูอูรีดูเนี่ยนะครับมาจากคำว่าอารอดาเนี่ยแปลว่าต้องการนะครับต้องการเนี่ยพี่น้องครับ คำว่าต้องการเนี่ยท่องให้จำให้ได้ เพราะว่ามันเป็นศัพท์ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันทั้งวันก็ยังใช้ได้เลย นะครับ อย่างเช่น มาซาตุรีดมาซายูรีด คือมาซาตุรีดก็คือ อย่างที่เรียนกับพี่น้องนะครับใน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 ตารางสี่เหลี่ยมๆที่ผมเคยติดตารางให้มาซาตุรีดก็คือท่านต้องการอะไรมาซายูรีดก็คือเขาเน่ะต้องการอะไร เห็นไหมครับ อันนี้พี่น้องต้องจำนะครับมาซาตุรีดจำไปเลยท่องไปเลยว่ามาซาตุรีดมาซาอูรีดมาซายูรีด ถ้ามาซาตุรีดเขาถามว่าท่านต้องการอะไรเวลาตอบต้องตอบไงครับ อูรีดูคืออูรีดูฉันเนี่ยต้องการถ้าเขาอะยูรีดูยูรีดูอูรีดูอูรีดูกอลัม ยูรีดูกอลัม อูรี ยูรีดูซาอะอูรีดูซา อัสซาอะแปลว่านาฬิกาอัสซาอะตุซอกีรตุนก็คือนาฬิกาอันเล็กอัสซาอะตุกะบีรตุนนาฬิกาอันใหญ่ เห็นไหมครับเราสามารถที่จะเอาไป adapt แล้วก็พยายามฝึกพูด อิดอฟะ คำว่าอิดอฟะแปลว่าเพิ่มเติม ฮัลอินดะกัลอิดอฟะ ฮัลอินดะกิอิดอฟะ อินดักอินดีอินดะฮู เห็นไหมครับอินดะกะอินดะฮูอินดะกี ใช้ได้เหมือนกันนะครับคำว่าอินดะกะ อิดอฟะแปลว่าเพิ่มเติมหรือว่ามีสิ่งอะไรจะเพิ่มอีกไหมอะไรไหมอะชัยอุน ชัยอุนแปลว่าสิ่งอย่างบางสิ่งบางอย่างชัยอุนนะครับชัยอุน ยามีลุนแปลว่าสวย ยามีลุนแปลว่าสวยกอบีฮุนแปลว่าน่าเกลียดแปลว่าไม่สวย ตรงกันข้าม กอบีฮุนแปลว่าไม่สวยแล้วกันนะครับ กอบีฮุนแปลว่าไม่สวยหรือว่าน่าเกลียด ยามีลุน สวย กอบีฮุน ไม่สวยชาริกะตุนแปลว่าบริษัทชาริกะตุน แปลว่าบริษัทคอลีจุนคอลีจแปลว่าอ่าว คอลีจุนแปลว่าอ่าว ตอวีลุนแปลว่ายาว นะครับพี่น้องดูศัพท์นะครับ ศัพท์อันนี้พี่น้องได้ไปแล้วนะครับเมื่อครั้งที่แล้วกอซีรุน แปลว่าสั้น ตะกัลลัม แปลว่าพูด อัลลุกะห์แปลว่าภาษา อัตะกัลลัมลุกะตุลอัลอาระบียะตุน อัตะกัลลัมลุกะตุลฟาริซียะตุนอัตะกัลลัมลุกะตุนไตแลนดียะตุนอัตะกัลลัมลุกะตุน ซีนียะ อัตะกัลลัมลุกะตุนฟรังซียะอัตะกัลลัมลุกะสามารถที่เอาไปอะแดปได้ คำว่าอัตะกัลลัมแปลว่าฉันนะพูด อัตะกัลลัมแปลว่าฉันพูดยะตะกัลลัมเขาพูดตาตะกัลลัมท่านพูด เห็นไหมครับพยายามเอาศัพท์แล้วก็ไปอะแดปอันนะครับตะตะกัลลัมแปลว่า ท่านพูด หรือว่าพูดตะกัลลัมาแปลว่าจะมาพูดลุกะแปลว่าภาษาเมสลุนแปลว่าเหมือนแปลว่าเหมือนกับเหมือนกันเหมือนครั้งที่แล้วผมก็อธิบายให้กับพี่น้องไปแล้วคำว่าเหมือนนะครับมิสลูฮูมิสลูฮามิสลูฮุมมิสลูกามิสลูกีอะไรต่างๆนะครับมาต่อ ฟิลฮะกีกะฮะกีฟีอัลฮะกีกะแปลว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนะอัลแบงก์ยะฮตาจ แบงก์ยะฮตาจุนแบงก์แปลว่าธนาคารยะฮตาจแปลว่ามีความต้องการหรือว่ายะฮตาจุนยะฮตาจอันนี้ผมผมผมเขียนให้กับพี่น้องไปแล้วนะครับอีลามุวัซฟ ไปอีลาแปลว่าไปยังไปถึงมุวัซฟแปลว่าพนักงาน มิสลูกีมิสลุนอย่างที่ผมบอกมิสลูกี้ก็คือเหมือนกับเธอน่ะทั้งจริงๆแล้วเนี่ยความหมายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารเนี่ยก็มีความต้องการที่จะได้พนักงานเหมือนเธอนั่นแหละอัลมับรูกวะซีฟะตุนจัดวะซีฟะตุนอันจดีดะเขาบอกมับรูกมับรูกแปลว่าแสดงความยินดีมับรูก มับรูก มับรูกแปลว่าแสดง มับรูกแปลว่าเป็นการแสดงความยินดีอย่างเช่นคำว่ามับรูกเนี่ยนะครับใช้ได้หลายๆอย่างนะครับ คำว่ามับรูกเนี่ยพี่น้องไปเจอใครที่มีคลอดลูกสมมุตินะมีคลอดลูกใหม่มี มีคลอดลูกเราก็บอกว่ามับรูกลักมับรูกและกะมับรูกและกิมับรูกอะไรได้หมดนะครับหรือใครที่ได้ของสิ่งของใหม่ๆสมมุติว่าวันนี้ฮัมดุลิลละห์ผมซื้อมีพี่น้องเราซื้อประกาศซื้อเอ่อผมซื้อนาฬิกามาใหม่ นะครับผมซื้อนาฬิกามาใหม่เนี่ยพอคนอื่นพอคนอื่นที่เห็นผมซื้อนาฬิกามาใหม่เนี่ยโอ้ ซอฟวานอินดักซาอะตุนจัดอินดักอินดักซาอะตุนจดีดะเห็นไหมครับนามอินดีซาอะจดีดะเขาก็ตอบว่ามับรูกลักมับรูกลัก ก็คือขอแสดงความยินดีด้วยอะไรอย่างนี้เนี่ยสมมติมีปากกาอินดีกอลัมจดีด อินดีกอลัมุนจดีดุน ฉันได้มีปากกาเล่มใหม่นะครับอานาอัชตรีกอลัมจดีดหรือฉันซื้อปากกาเล่มใหม่นะครับพอคนเห็นเนี่ยอ้ามับรูกเราก็บอกว่ามับรูกเล็ก นะครับมับรูกมุบารักอะไรความหมายเดียวกันก็คือเป็นการแสดงความยินดีเห็นไหมครับวันนี้พี่น้องได้นะครับว่าอันนี้มันเป็นเขาเรียกเป็นเป็นธรรมเนียมหรือว่าเป็นมารยาทเหมือนกันที่เราจะต้องใช้คำว่ามับรูกเป็นการแสดงความยินดีต่างๆหรือว่าอะไรประมาณนี้ พี่น้องครับ พอเขาบอกว่ามับรูกวะซีฟะ วะซีฟะแปลว่า แปลว่างาน วะซีฟะอัจดีดะก็คือได้งานใหม่ จดีดุน มาจากคำว่าใหม่กอดีมุนแปลว่าเก่านะครับวะซีฟะยะดีดะก็คือได้งานใหม่ก็คือแสดงว่างานนี้เนี่ยซารอห์ได้งานใหม่ละนะครับชุกรอนยาซีลัน ชุกรอนยาซีลันพี่น้องรู้นะครับอันนี้ผมคงไม่ต้องจดละคำว่าชุกรอนยาซีลันเนี่ยชุกรอนเนี่ยทุกใครๆก็พูดได้ นะครับเวลาพูดชุกรอนยาซีลันอะลาฮาซิฮิซิกะ นะครับเขาเอ่อชุกรอนยาซีลันอะลาฮาซิฮิซิกะ ซิกอตุน ซิกอ ตุนแปลว่าความจริง ซิกอตุนแปลว่าความจริง เขาบอกว่าชุกรอนยาซีลันอะลาฮาซิฮิซิกะขอบคุณมากๆเลยสำหรับความจริงที่เธอให้ความหมายให้เอ่อ เอ่อให้ ให้ข้อมูลเนี่ยที่อานิซะซารอห์ได้ให้ข้อมูลทุกอย่างเลยที่ถามมาเนี่ยนะครับว่าแต่งงานแล้วหรือยังจบปริญญาตรีหรือมหาจบบังบากโลริโอสมหาวิทยาลัยเบรุตสาขามูฮาซะบะห์หรือว่าแผนกบัญชีอะไรก็ว่าไป สามีก็บอกว่า ชุกรอนยาซีลันขอบคุณมากๆนะครับอะลาฮาซิฮิลวัสอะลาฮาซิฮิซิกะ อะลาฮาซิฮิลฮะกีกะฮ์ก็ได้ความจริงอะลาฮาซิฮิซิกะฮ์ก็ได้นะครับเอ่ออัฟวันเวลาคนตอบกับเราเนี่ยชุกรอนยาซีลันเนี่ยนะครับ คนที่ได้รับคำถามแบบนี้เนี่ยสมมุติว่ามีใครให้เราเราตอบชุกรอให้ของเราเราก็ตอบว่าชุกรอนยาซีลันเราในเพื่อให้เนี่ยเราต้องบอกว่าอัฟวันทุกครั้งนะครับเวลาคอยบอกว่าชุกรอนเราต้องตอบว่าอัฟวันนะครับอันนี้ก็เป็นอิบาเราะห์เหมือนกันทุกคนจะต้องท่องจำมันแสดงถึงมารยาท พี่น้องครับจริงๆแล้วไม่ต้องตอบก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดคำว่าอัฟวันก็ได้อัฟวันเนี่ยแปลว่า ขอโทษ อัฟวันเนี่ยความหมายของมันก็คือขอโทษ อัฟวัน เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้นะครับ อัฟ อัฟวันแปลว่าขอโทษ อัฟวันแปลว่าขอโทษ ชุกรอนอัฟวัน ถ้าถามความหมายเนี่ย ถ้าให้แปลตรงเนี้ย ขอบคุณนะ ไอ้คนตอบ ขอขอโทษเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ คือให้แล้วเนี่ยมึงยังต้องมาขอโทษอีกเนี่ยคือในด้านความหมายไม่มันไม่เข้าใจแต่ในด้านของ ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือว่าเขาเรียกอิบาเราะห์เนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องขอโทษ มันแสดงถึงว่าคนที่ให้เนี่ยเป็นคนที่มีมารยาท นะครับชุกรอนอาฟวันนะครับมาอัสสลามะ มาอัสสลามะก็คือมาอาแปลว่าด้วยกับสลามะแปลว่าความปลอดภัยมาอัสสลามะสันติก็ได้ด้วยกับความสันติหรือว่าความปลอดภัยสลามุนแปลว่าความปลอดภัยหรือว่าความสันตินะครับมาอัสสลามะก็คือขอให้เอ่อขอให้เดินทางโดยสันติหรือว่าสันติเอ่อ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ อะไรประมาณนั้นนะครับ คำตอบเนี่ยพอเขาบอกมาอัสสลามะเราก็ต้องตอบกลับว่ามาอัสสลามะ นะครับพอถามว่ามาอัสสลามะเราก็ต้องตอบว่ามาอัสสลามะ เห็นไหมครับพี่น้องครับตรงนี้เนี่ยนะครับวันนี้เราจบบทที่หกแล้วนะครับดัรซุซซาดิสเป็นการสนทนาเวลาเราเหลืออีกกี่นาทีครับ อ่าประมาณหกนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้พี่น้องฟังหนึ่งครั้งนะครับพี่น้องที่มีหนังสือลองดูตามนะครับแล้วลองพยายามอ่านดูนะครับศัพท์ที่ได้วันนี้เนี่ยนะครับเราได้ศัพท์ไปหลายคำนะครับทั้งศัพท์เก่าศัพท์ใหม่นะครับศัพท์บางคำเนี่ยที่ไม่ได้จดไปเพราะว่าเราเคยคุยไปแล้วถ้าพี่น้องลองเปิดทบทวนไปบทเรียนเก่าๆเนี่ยนะครับพี่น้องจะเห็นว่าเอ้ยได้ศัพท์มาแล้วนี่อันนี้ก็เคยจดมาแล้วอันนี้ก็ท่องแล้วอันนี้ก็จำแล้วไอ้นู่นก็จำแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยบางคำเนี่ยผมเลยไม่จด เลยไม่ให้พี่น้องได้เสียเวลาจดกับมันอีกนะครับคำว่าวันนี้ศัพท์ที่เราได้เพิ่มก็คือคำว่าซิกอ ซิกอแปลว่าความจริงอัฟวันแปลว่าขอโทษ ส่วนศัพท์เก่าๆก็คือคาบีรอแปลว่าใหญ่ซอกีรอแปลว่าเล็ก ตุรีดุแปลว่าต้องการ อิดอฟะแปลว่าเพิ่มชัยอุนแปลว่าบางสิ่ง จามีลุนแปลว่าสวยกอบีฮุนตรงกันข้ามกับคำว่าจามีนก็คือสวยก็คือไม่สวยหรือว่าน่าเกลียดชาริคะตุนแปลว่าบริษัทคอลีจุนแปลว่าอ่าวนะครับตอวีลุนอ่ามับรุกกันมับรูกุนแปลว่าเป็นการแสดงความยินดีมับรุก ตอวีลุนแปลว่ายาว กอซีรุนแปลว่าสั้น ตะกัลลัมแปลว่าพูดอัลลุกะแปลว่าภาษามิสลุนแปลว่าเหมือน นะครับศัพท์ต่างๆเหล่านี้นะครับต้องขอความกรุณาจากพี่น้องนะครับว่าต้องท่องด้วยนะครับจดไปแล้วท่องอย่าจดไว้ในหนังสืออย่างเดียวนะครับ แล้วตอนนี้เรามาดูนะครับผมจะลองอ่านให้พี่น้องดูนะครับพี่น้องที่มีหนังสือก็อ่านตาม อ่านตามและพยายามอ่านบ่อยๆนะครับฝึกลิ้นให้คล่องนะครับอัลวะซีฟะตุนญะดีดะก็คืองานใหม่ ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า a new job a new job ก็คือการการทำงานใหม่นะครับ ฮัสนุน ฮัสนุนทำไมผมเปิดมาเลยมีฮัสนุนเลยต่อมาจากเมื่อบทเรียนที่ห้านะครับฮัสนันอัลฮาละตุลอิจติมาอียะตุลลาซะมะฮติ อานะลัสตุมุตะซะวิจะ อัลมุอะฮิลอัลอิลมี มะอีบะกะโลริโอสจมีล في أي تخصص بكالوريوس المحاسبة من أي جامعة؟ من جامعة بيروت. خبرة العلمية أعمل المح... أعمل محاسبة منذ سنة ونصف تقريبا. أين؟ في شركة الخليج. جميل، الشركة الخليج شركة كبيرة جدا. هل تريد هل تريدين إضافة شيء آخر آنسة سارة؟ هل تريدين إضافة الشيء الآخر آنسة سارة؟ نعم، عندي خبرة طويلة في كمبيوتر، أتكلم لغة إنجليزية. في الحقيقة في الحقيقة البنك يحتاج إلى الموظفة مثلك. مبروك وظيفة جديدة. شكرا جزيلا على هذه الثقة. عفوا، مع السلامة آنسة سارة، مع السلامة. เห็นไหมครับพี่น้องครับลองหัดอ่านบ่อยๆนะครับอ่านให้บ่อยๆให้ชินๆเนี่ยภาษาอาหรับเราจะได้เอ่อเขาเรียกจะได้คล่องเขาเรียกภาษาอาหรับการ การฝึกทบทวนนะครับภาษาอาหรับเขาเรียกว่าอัลมุมารอซะ อัลมุมารอซะ มู อัลมุมารอซะ มุมารอซะตุนแปลว่าทบทวน แปลว่าทบทวนมุมารอซะแปลว่าการทบทวนอัลมุมารอซะแปลว่าการทบทวนนะครับภาษาอาหรับเนี่ยจะต้องทบทวนหรือภาษาอังกฤษเขาบอก practice ต้องฝึกต้องพยายามทบทวนอยู่บ่อยๆนะครับเอ่อก็เป็นอันว่าเราจบบทเรียนที่หกนะครับวันนี้ก็ได้ศัพท์ไปพอสมควรนะครับขอให้พี่น้องเอาไปจดนะครับแล้วก็ท่องด้วยนะครับเดี๋ยวคาบต่อไปเนี่ยเราก็จะเรียน ไวยากรณ์นิดหน่อยแล้วก็จะเริ่มบทที่เจ็ดนะครับพยายามจะเอาให้หมดเล่มวิชาภาษาอาหรับของเรานะครับแล้วก็จะมีบททดสอบนิดๆหน่อยๆนะครับก่อนจะจากกับพี่น้องไปนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวเช่นเคยนะครับก็ฝากกับพี่น้องถึงโปรแกรมอุมเราะห์ช่วงเดือนเมษาเดินทางวันที่สี่นะครับกับวันที่สิบแปดเมษาใช้เวลาการทำอุมเราะห์โดยประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับไปอย่าง โดยการบินตรงนะครับกรุงเทพ ถึงซาอุเลยนะครับโปรแกรมนี้เนี่ยนะครับเเราค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจจะร่วมเดินทางไปกับเราทาง YATEEM TV Discovery นะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ขอความขอยินดีนะครับยินดีพี่น้องโทรเข้ามาจองได้โทรผ่านผมหรือว่าผ่านทาง สตูดิโอของเราก็ได้ยินดีนะครับก็ฝากกับพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.